เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อลูกหลานเอ้ย <laughs> อย่าพาเบื่อแม่มอนเด้อ กดแชร์กดไลค์ให้แม่มอนแน่ เบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อ <laughs> โอเคบาย
ซื้อมากิน ชีวิตของข่อย ชีวิตประจำวันข่อย อยากกินเส้นเขาซื้อมากิน อยากกินปลาเขาซื้อมากินอยากกินผักเขาซื้อมากิน อืมอาบน้ำเขามักใส่สบู่นี่เขาก็ซื้อสบู่นี่มาใส่ ไม่บ่ล่ะ อันนี้ยื้อซื้อมาเป็นเขาว่าปากหมายื้อซื้อเขาออกมาด่า อืมอันนี้ไหนยื้อซื้อให้เขาออกมาด่าให้ยายม้อยมาด่ากับอีกข้างขกมาด่า
คลิปนี้ คือแม่มอนน่ะเราบ่ได้เราบ่ได้ทำโตเก่าเล่าได้แม่มอน
มึงไม่อันเป็นไปครอบครัวมึงน่ะ
อืม
อืม
จังไรไผใหม่ อยู่บ่
จะมึงเกิดมึง เป็นไปครอบครัวมึงน่ะ
อืม
อืม
จังไรไผใหม่
คือแม่มอนน่ะเราบ่ได้เราบ่ได้ทำโตเก่าเล่าได้แม่มอนหรือ
อีสานมา อีสานมา
ว่าน้องอ้นเขาบ่ได้ทำโตเก่าเล่าได้แต่ก็ยังเอาเขาไปด่าแบบเสียหายหาย
สอนบอกแต่คนอื่น ลืมงมเหงาเบิ่งตัวเอง ข่อยอยู่เฮือนข่อยข่อยกินเฮือนมึงเขาเฮือนข่อย เบิ่งก็เขามาเบิ่งเองข่อยโพสต์ลงปุ๊บเขามาเบิ่งเอง เขามาเสือกเองเขามาสาระแนเองแล้วก็มาเกลียดเองมาสร้างเอง เขาเอิ้นคนจำพวกนี้แนวใดหึ บอกไปในเด้อ จำพวกอัน จักสิว่าอีหยังเลยเนาะ คันว่าสัตว์มันก็ มันก็คืออยู่ของมันขนาดมันบ่ได้เสือกคน อืม
ว่าน้องอ้นเขาบ่ได้ทำโตเก่าเล่าได้แต่ก็ยังเอาเขาไปด่าแบบเสียหายหาย คือแม่มอนน่ะเราบ่ได้เราบ่ได้ทำโตเก่าเล่าได้แม่มอนหรือ
ไม่ได้เห็ดยังให้มึง นางเอิญก็ไม่ได้เห็ดยังให้มึงเขาบูจักมึง มานี่ผากถึงคนที่มันสิท่าตบแม่มอนกับนางอ้นเด้อพี่น้อง มือแรงมือนี่มันหนักมือนี่
ถ้าบ่มีลูกเขาเขาอาจสิจบชีวิตละก็ได้ปานนั้นพุ่นละความคิดข่อยแต่ข่อยอยากหนีไปไกลๆมุดดินแกนหนีพุ่นบ่อยากให้ผู้ใดมาเห็นหนังหน้าข่อย ความคิดน่ะที่ทุกวันนี้ที่ข่อยทนนี่ทนเพราะหยังทนเพราะลูก เฮ้ย กูเราบ่มีความรู้สึกหยังเลยว่าซั่นซะกูมื้อนี้ เฉยๆเห็น YouTube กับ มีความรู้สึกว่าเฉยๆกูมื้อนี้ บ่ได้ใส่ใจหยังมากมาย ໃຜຢາກເບິ່ງก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่าน
บาดนี้มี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 สถุนอยู่สองสามคนเขามาเว้าเขาเลยบอก
สองสามโต
เออเพิ่นเขามาเว้าว่า ก็พวกมึงไม่ตาสว่างไงเลยใส่คำกับเพิ่นพี่น้อง พวกมึงไม่ตาสว่างมึงไม่เห็นหรือไงว่าเขาลงโพสต์เพจทางเพจทางอ่ามุกดาหารว่ามันไปโกงคนโนนนี่นั่นเขาตำรวจตามจับมันอยู่เว้าไปทั่วที่พี่น้องเขาเลยบอก
โกงกับไปหามาเนี่ยหลักฐานการโกงอะอยู่ใส่
เว้าไปทั่วว่า
ตำรวจจะมาตามจับเดี๋ยวกูอยู่นี่ อันนี้ข่อยบอกให้ฟัง อืมข่อยเครียดแท้ๆได้ว่าว่าข่อยข่อยนี่โกงคนนี่โอ้นิสัยข่อยนี่ถ้าข่อยโกงคนข่อยบ่ซอยเหลือคนเด้พี่น้องนิสัยข่อยข่อยบ่ซอยเด็ดขาดเออ ถ้าว่าข่อยสิคิดโกงคนนะข่อยบ่โกงอีกเงินร้อยสองร้อยข่อยโกงเงินล้านพุ่นแล้วมันรวยไวโกงอีกเงินร้อยสองร้อยข่อยโกงเงินล้านพุ่นแล้วมันรวยไว
อีสานมา อีสานมา
กะหรี่เซโนก็เว้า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 
ล่ามันคงบ่ซื้อ